หลังจากนั่งเครื่องบินมา ห้า ชั่วโมงกว่านะ ตอนนี้เราก็ถึงสักทีนะครับกับที่เกาหลีนะ มาโซลกันแบบ งงงๆ แล้วไหนๆก็มาเที่ยวแล้วนะ เราก็ได้ลองโทรหาเพื่อนๆ เดี๋ยวดูที่ว่าเพื่อนๆเอ่อจะว่างมาเจอกับพวกเราหรือเปล่านะ เพราะว่าเราจะไปอร่อยเด็ดกันแบบที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ได้ไปกันนะ เอางี้ดีกว่า
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
เราถึงตลาดแล้วครับทุกคน เรามาที่ตลาดที่ชื่อว่ามังวอนดง World Cup Market นะ มันจะเป็นสองข้างถนนนะ ด้านซ้ายกับด้านขวา แล้วแบบอาหารคือเยอะมาก มีโดนัทเกาหลี มีฮอทดอกเกาหลี อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
แล้วคือตรงเนี้ยคือเขาบอกว่ามันเป็นตลาดถ้าถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันเทศกาลมันแน่นเหมือนอารมณ์เหมือนแบบแน่นมากเหมือนเยาวราชช่วงเทศกาลแบบตรุษจีนหรือสารทจีน
วันนี้นะ เราก็ได้มากับนักแสดงดาราเกาหลีนะครับ คนนี้นะครับ <laughs> What's your name?
My name is Seung Yeon Lee.
ซึนยอนลี
Yes.
อ่า
แล้วนี่คือแฟนนะคะ พี่จอน
แฟน
พี่จอน
พี่จอนเนี่ย
พี่จอน
Kim Maria.
พี่มาเรีย
พี่มาเรีย พี่จอนอายุห้าสิบสองบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
พี่มาริยาผิวดีมาก อายุ ห้าสิบสี่ เป็น Miss Korea นะ I know all your history now. You're Miss Korea nineteen ninety-two.
Wow.
Yeah, nineteen ninety-two.
Yes, I was there watching you.
Hi, my name is Seungyeon Lee. I'm twenty-four years old. I'm from Seoul.
น่ารักมาก ๆ นะ เขาอุตส่าห์พาเรามาเที่ยว
Is this tofu?
Yes,
Yes, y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 es.
tofu.
What is this called?
Uh, Senbei.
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 Senbei. Oh, senbei.
Uh, It's like Japanese senbei.
What's the difference?
The one with the seaweed.
Seaweed.
Yeah, a little bit.
This is
Uh, Without, uh, it has a little bit nuts.
original. Okay.
อ่
Uh, nuts.
Nuts. Okay, we'll have this.
า
อันเนี้ย
ฮะหยิบนี่อีกเหรอ
This is senbei.
Good choice.
No.
With, with sugar.
A little bit of ginseng. I mean, not the ginseng, uh, ginger.
อ่า Ginger โอเค โอเค
เซมเบ้ใส่ขิง
ลอง ทั้ง
Eight thousand one.
โอ้ย ถูก
อุ้ย
ทั้งหมดแปดพันก็อันละสองพัน
อันละห้าสิบบาทเหรอ
เออ โดยประมาณ Oh my god เยอะมาก
Should try this chicken. These are also traditional Korean drink made out of rice.
Oh, is there alcohol in it?
No, it's, it's, it's no, not at all.
No alcohol? Alright, let's move on. <laughs> เป็นข้าว
น้ำข้าว
น้ำข้าว แล้วก็มีเหมือนแบบมีมีข้าวอยู่ข้างในมีเม็ดข้าวเปลือกข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกว่าในสะดวกซื้อเนี่ยก็มีขายนะ
มีเม็ดข้าวอยู่ข้างล่าง พี่แค่ถ่ายดิ
แต่ว่า
รสชาติมันจะไม่แบบ
รสชาติจะไม่เข้มข้นเหมือนอย่างนี้
เข้มข้น
เพราะว่าอันเนี้ยคือเขาแบบ
ทำเองที่บ้านทำเองอ่ะพ่อแม่เอา
ทำเองที่บ้าน คำซาเมดาก็น่ารักมากเลยอะ
ค่ะ แก้วละยี่สิบเจ็ดบาทพี่กายชิมไหม
แก้วละยี่สิบเจ็ดบาทหูยอร่อย
อืม
คล้ายๆ น้ำตาลสดที่ไม่หวานอ่ะ
ไม่เหมือนน้ำราดสดอ่ะเพราะมันกลิ่นข้าวอ่ะ
น้ำตาลสดที่ไม่หวานแล้วมีกลิ่นข้าว
มันเป็นเม็ดข้าวตรงนี้
แล้วกี้มันไม่
แต่ตอนหนูเข้าใจว่ามันจะแข็ง แต่พอกินเข้าไปมันหนึบหนึบนิ่มๆ
นิ่ม
อันนี้อร่อยมาก ถ้ามาหากินนะ
เออ เมนูแรกของเรา
เด็ด
เด็ด
ถูกมากเลย
You can't find this in like Myeongdong or Gangnam or you can?
You, you can, but it is a ham, a homemade.
Like in Myeongdong or uh, Gangnam, they wouldn't have homemade like this.
No, they're all commercial product.
Ah.
Product.
Ah.
Nothing but chicken here. All different flavor.
น่า กินมา
All different chicken.
ก
Looks good. What do you think about this place?
All different flavor.
Should we try this place or
Should we try this place?
You should.
you should?
Very, very
Okay.
Yay!
famous one.
อ้าวเจอร้านไก่ดังแล้วนะครับ
น่ากินมาก Which one should we try? Which taste?
Sweet one and garlic. I like garlic too.
Oh, you like garlic? Okay.
You can you can mix it up a little in the box.
Okay.
Okay, can we mix? เยอะมาก
นี่ข้างเดียวนะ ให้ทายว่าเท่าไหร่
หมื่นสี่ไม่รู้อ่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
ถูก นี่นะพี่กายดู อันนี้คือเปรี้ยวหวาน
อืม
อร่อยมาก
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
자기야.
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก อันนี้คืออีกรสหนึ่ง อันนี้คือรสกะหรี่
กระเทียม
어.
กระเทียม
자기야 사인 좀 줘.
อืมรสไม่เหมือนกันว่ะ
เหรอ อร่อยทั้งคู่อ่ะ
อืม
อืม ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยแต่ไก่ที่นี่นะเนื้อมันจะน้อยน้อยแต่แบบเหมือนแบบ
แป้งฟู
올 때 마다
แป้ง
ฟู
와요.
พองพอง
อุ้ยดูพี่ก็แจกไม่เป็นนู่น
อื
Yeah, they, they want her autograph.
ม อืมว้ายเรามากับคนดัง You want you you want my autograph นะ I'm the What is the uh the chicken place called?
조동
โชดง
치킨.
โชดง chicken นะ ถือว่าเด็ด
This one is also famous. People usually lined up too. She already bought buy for you guys.
อืม
โอ้ thank you
It has uh, like honey in it.
ดูอันนี้ ใหญ่มาก อ๋อ มันอยู่ข้างในเว้ย พี่กายดูดิ โอ
อืม
้ มันเป็นเหมือนเมล็ดทานตะวัน เขาเอาแป้งแล้วก็ผสมทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วเอามาขยำรวมกัน แล้วค่อยเอามาบี้แบบนี้พี่กายว่ารสชาติเป็นไงวะ
เออ หวานหวานเพราะมันมี honey
มัน อ๋อ ใส่น้ำผึ้งด้วยเหรอ
เออ
อืม มันกรุบกรุบคล้ายๆอะไรรู้ไหม
คือ อะไร
พอเราไปหัวหินเราจะเห็น มันเป็นแผ่นน่ะ แล้วเขาเอาไปทอดอ่ะ แล้วก็เอาแบบ เอาน้ำมันเอางาโรยอ่ะ
ไม่รู้
ที่รักชิมหนูจะ search แล้วข้างในอ่ะ คือมันอร่อยเพราะอะไรรู้ไหม แป้งมันอ่ะ คือเหนียวเหนียวหนาหนาๆใช่ไหมไม่มีรสชาติ แต่พอเข้าไปข้างในอ่ะ
เออ
มันมี texture กรุบกรุบมันคือเหมือนแบบเหมือนน้ำตาล ผสมถั่ว ผสมงา นี่คือของหวานอร่อยมาก
เหรอ ชิ้นหนึ่งนะตก หนึ่งพันห้าร้อย วอนนะ ก็ไม่แพงอีกแล้วนะ เฮ้ย ตลาดเนี้ย คือถ้าใครอยากมาเกาหลี แล้วอยากได้ของอร่อย แล้วอยากมาแบบประหยัดนะ หาโรงแรมแบบไม่ต้องไกลจากตรงนี้นะ โอ้โห มาอยู่ได้แบบอาทิตย์หนึ่งกระเป๋าตังค์ยังตุงอะบอกเลย
พี่กายกะลอจี Oh my god กะลอจี เหมือนกะลอจีแต่กะลอจีไม่มีไส้ คือสารพัดถั่วมารวมกันน่ะ แล้วมันหวานอร่อยมาก
อร่อย อร่อย เป็นของหวาน ดีจังเลยเขาพาเรามาไม่งั้นเราได้กินแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
เด็ด อร่อย What is it called?
Hot dog.
มัน so good
It's so good.
Tasty.
อร่อยมาก เด็ดเด็ดอีกแล้ว
อร่อยมาก
And these are all also traditional Korean cookies,
ราคาก็ เด็ด
อื
right?
ม
อื ม
You probably saw this in, they it's even selling in,
Thank you.
they even sell this in Thailand, and like Siam Paragon or Emquartier and the Korean side, Korean uh, aisle.
อ่า
You got to try that one.
감사합니 다.
Amazing, amazing taste.
จะเอาแล้วนะ หนูกินแล้ว
This is still warm.
Yeah.
อืม
อือหื
It's melting in your mouth, right?
อ
So good.
<laughs> Oh, they put the ice cream on the top and tasty.
อ๋อ
เหมือนข้าวเกรียบว่าวแต่ข้าวเกรียบว่าวหวานหวานกว่ากับกรอบกว่า
แต่มัน หวานกรอบแต่อันเนี้ยละลายในปากเลยนะ มันเป็นข้าวเว้ย แล้วพอมันใส่ความร้อนมันปักออกมาแบบ เนี่ย มันระเบิดออกมาเป็นอย่างเงี้ย
คือเราโชคดีมากขนาดพี่พี่จอนกับแฟนพี่จอนนะเขาบอกมาว่าปกติอ่ะเขาอะกินไอ้นี่บ่อย
อืม
แต่เขาไม่เคยเห็นกรรมวิธีในการทำแล้วเขาไม่เคยกินแบบออกมาจากเครื่องสดๆขนาดนี้อ่ะ
เครื่อง หอมมาก <laughs> 감사합니다 แปลกมาก
คือเรามากับเขาอะเราหนูมั่นใจมากับพี่ๆเขาอะ
มั่นใจว่าเขาต้องพาไป
เขาเขาต้องเลือกอันที่มันแบบ
มันแจ๋วอะ
ดีๆอะนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูอันนี้ Premium Rice Wine
ก็คือเหล้าขาว แต่อันนี้คือแบบพรีเมียม ดูมันมีแบบถูกๆคือ สองพันอะแล้วแพงๆขึ้นมาก็คือแบบ สองหมื่น
So sweet.
So sweet.
So sweet.
Is this the secret to looking young?
After you, after you get drunk, yes.
<laughs> And then when you wake up again, you're like, oh my God.
That's why you have to keep drinking. <laughs>
<laughs> Yeah, we come back and get it นะ
ว่า yeah
Okay.
그럼 오는 길에
Okay.
ซื้อหมดเลยไหม
must try.
เนี่ยเวลาเราไปกินแบบบาร์บีคิวหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามีแบบเครื่องเคียงข้างๆอ่ะตะกี้เนี่ยคือเครื่องเคียงทั้งหมดเลยคือเยอะมาก
อื ม
เยอะมาก แม่ค้าแบบหน้าตาใสมากที่รัก
อืมผิวคน
ผิวดีมากอ่ะ
ผิวคนที่นี่เนี่ยนะทำให้ผิวหนูดูแห้งกร้าน
ทั้ง
หยาบ
ทั้งทั้งที่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะเนาะ ให้ลายเซ็นอีกแล้วนะครับ ให้ลายเซ็นอีกแล้วนะ Hello, you want my
<laughs>
<laughs> No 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 no
배우예요.
No no no. Oh, so funny.
I told her you're famous too, and she said, "Okay, I want it." <laughs>
<laughs> เนี่ยมีปลาหอย
ปลาพวกหอยปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาปลาอะไรวะทำไมมันยาวๆเนาะ
หนูอยากซื้อแบบหลายอย่างเลยเพราะว่าตลาดเนี้ยหนูว่ามัน
ฮะ
เฮ้ยมันมีคนไทยเว้ยน่ารัก
เรานี่มียินดีต้อนรับด้วยนะ
มังวอน Market แมงวัน
เออใช่
จำง่ายๆมันคือแมงวัน
แมงวัน Market ตลาดแมงวัน
ตลาดแมงวัน
เออ แต่ไม่มีแมงวันสักตัวเลยนะ สะอาดมาก ความรู้สึกคือเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยดูดิ ดูข้างหลังเหรออันนี้คือเราเดินทะลุไอ้ตรงที่มันมีแบบ มันมีหลังคาแล้วอะแล้วอันนี้ก็คือส่วนข้างนอก ซึ่งส่วนข้างนอกตรงเนี้ยคือแบบมีของขายอีกนะ ที่เนี่ยมันเป็นแบบตลาด local ที่คนพื้นพื้นที่เขามาเอ่อซื้อของเพื่อไปทำอาหารกินเองที่บ้าน
แล้วคือตอนนี้พี่เขากำลังพาเราไปไหนรู้ไหม
เป็นไง
ไปหาข้าวกิน
แบบจริงๆจังๆ
ที่ผ่านมาคือไม่เรียกว่ากิน
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตะกี้ไม่ได้ชิม
ชิม
นี่คือชิม
แล้วพี่กายดูนี่คือชิม
นี่คือชิม อันนี้คือเอามาทดสอบมาลอง
그래도 먹어보자. 먹어보고 싶어.
이 밖에 앉아도 안 된대?
응. 그러니까 괜찮아.
그럼 제가 신발 먼저 데리고 있을게요.
갈래?
Is it sold out or are we
들 어 가.
No, because we have a dog.
나랑 실장
It's not.
Uh, then we can go somewhere else.
에
No, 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 no.
It's very famous.
예, 저 아 래.
근데 거 기도 강아지는 안 될 것 같 아.
พอดีเราเข้าไม่ได้เพราะว่ามีตัวนี้
ซิมบ้า
음, 심
ดูกุจิ
ซิมบ้า
바.
เขาไม่ให้ซิมบ้าเข้าอ๋อโอเค
He said there's another place. We could go there too.
You can go there.
เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
ซิมบ้าน่ารักมากน่ารัก
거기 칼국수 랑 이런 건 없죠?
อื ม
고기국수.
คุกกี้คุกสึ
Usually line two. You guys are lucky because it's Corona.
อ๋อ
<laughs> You know, there's no line anywhere whatsoever.
เฮ้ย ปกติแล้วเนี่ยร้านนี้คือแบบแถวยาวมากๆเหมือนกันใช่ไหมแต่เราโชคดีเอางี้นะคนกลัวโควิด
ใช่ปกติร้านนี้แถวยาว เออ
เขาก็เลยไม่ค่อยแบบออกมากันบ้างเพราะว่าตอนเนี้ยเออก็ยังพอมีโควิดอยู่บ้าง
ใช่
จริงๆก็เหมือนประเทศไทยแหละไง
เดี๋ยวหนูจะลองลองลุ้นดู ว่าวันนี้เราจะได้กินอะไร
เอออ่ะ
คือมันเป็นร้านเหมือนแบบร้านก๋วยเตี๋ยว พี่จอนจะสั่งแบบแห้งกับน้ำมาให้เราคนละหนึ่งอัน
อืมอ่าโอเค
เพื่อให้เราเอามาชิม แล้วก็จะสั่งเครื่องเคียงที่จะเป็นเนื้อสัตว์เข้าใจไหมเพราะว่าเส้นมันจะมีแต่น้ำกับ
โอเคเพื่อมาให้กินกับเส้น น้ำกับเส้น
ใช่
โอเคโอเคได้
เมนูมันคืออันบนนี้ ตรงเนี้ยอันเนี้ย
คือเอาจริงๆป่ะไม่ได้สร้างมาสำหรับนักท่องเที่ยวเลยกายกับฮารุเนี่ยจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะพยายามอธิบายนะว่าอะไรมันคืออะไร
아, 따뜻한 국물에만
อันนี้คือบะหมี่เย็นนะ มันคือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เย็น
มันใส่น้ำแข็งข้างบนอ่ะแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยคือน้ำแข็งเลยเว้ยคือบะหมี่เย็นบ้านเราก็คือเป็นเป็นบะหมี่ที่ไม่ร้อนแต่บะหมี่เย็นที่นี่คือ
บะหมี่เย็นแบบใส่
บะหมี่ใส่น้ำแข็งอ่ะ
อ๋อ
아예 아예 어, 아 예 한 여섯 시
삼겹살.
And what is this?
Uh, it's a wonton with uh, the dough is made out of potato.
Wonton? อารมณ์แบบอืมขนมจีบฮะเก๋าฮะ
น่าจะเหมือนฮะเก๋า
That's a hot soup uh,
ซุปอ๋อ
ซุป
marinated from uh, the uh, beef.
beef อ๋อก็คือกินอันนี้เย็นๆแล้วก็กินซุปร้อน
ของร้อนมันเป็นของหนู
ๆมันจะร้อนได้ไงนี่น้ำแข็งอยู่ในเนี้ย
ไม่ใช่ อ๋อ ทุกคนได้ซุปหมด
อืมห่วงซุปด้วย
โอ้ถ่ายถ่ายกับพี่จอนด้วย
Can I take a picture of you guys?
Yeah.
One, two.
น่ารัก
อืม
อ่า
ไม่
มามา
แปล ว่า
Is it like um, we start eating?
Bon appetit. Yeah.
อ๋อ 맛있게
드세 요.
드 세 요
드 세요 맛있게 드세 요 อ่านะ
드세 요 แปลว่ากินให้อร่อยนะคะ
กินให้อร่อยนะครับ
여섯 시까지 맞춰볼게요. 주소. 아니요.
ดีเหรอ
ดี
ซุปดีเหรอ
ร้อนมาก
네, 태국 분 들.
แต่ดีมาก
아니요, 영어 하시는 분 안 계세요? 네.
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวาน
หวานมาก
하면 되지 뭐.
รู้เลยว่ากระดูก
มันคือซุปกระดูก
กระดูกแบบกระดูกล้วนๆเลยอะไม่ได้โปรโมทให้เขานะแต่ว่าถ้าใครเคยกินคิงคองอ่ะแล้วเคยเคยกิน
เออเออเหมือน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 ซุปเนื้อคิงคอง
ซุปซุปเนื้อที่คิงคอง
어우,
อื
다, 북한에는 다 양밀면 가면 딱 이래요, 면이.
ม
어우,
จริงเหรอ
맛있다.
กินเส้นเลยกินเส้นอืมเส้นเหนียวเหนียวกรึบกรึบ
เหมือนบะหมี่กิมจิอะ
บะหมี่กิมจิ
แต่ว่าเส้นมันเหนียวมันแข็งมันหนืดอะ
เส้นมันอร่อยมาก พี่นายชิมเส้นน้ำของเธอน่าจะแบบไอ้นั่นกว่านะเจือจางกว่าเว้ย
อื
ของหนูน่าจะเข้มข้นกว่าไหมของหนูเข้มข้นกว่าของหนูอร่อยกว่า
ม เออคือของกายก็อร่อยนะแต่ว่าของฮารุมันเข้มข้นกว่า
ใช่มันคือเหมือนกัน
แต่ไม่น่าเชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นจะอร่อยได้ขนาดเนี้ย
อืมมินเมียน
มินเมียง
밀면
มิ
มินเมียน
이거 이거 고 기
นเมียง and then
อ่าฮะ
를 이렇게 해 가지고 면에다 해서 이렇게 해서 갖다 놓
โอเค อ๋
อ๋
는
อ
อผู้จัดการของ
ผู้จัดการ <laughs> พี่มาเรีย
พี่มาเรียบอกนะ
음, 밑에 오케이
어, อร่อยมาก
오케 이 밑 에
เขาให้ทำอย่างนี้ให้เอาหมูหยิบขึ้นมา
맛있다, 삼겹살.우 와, 뭐 야, 여기.
แล้วก็ เอาเส้น
อืมอืม
เอาเส้นขึ้นมานี่
Very good, very good.
อืม
อร่อยเหรอจริงเหรอ
오늘은 줄을 안 서고 먹는 거지.
อร่อยมาก
항상 여기 줄 꽉 서 있는 게 시간이 좀 지나서 그래.
หมูมันเข้ากับเส้นเว้ย
อืม อื ม
You can't find this in Thailand
No.
หมูอันนี้นะครับคือดีมากคือต้องซื้อพร้อมกันนะเอาจริงๆแค่
อืมอร่อยมากว่ะ
อือหือ
땀 먹으 면 이렇게 있지?
ร้านนี้ถือว่าอะไร
โคตรเด็ด
เด็ดเด็ด
버 거 얼굴 아닌 게?
มันไม่รู้ว่า เมนูร้านนี้อ่ะมันอร่อยกว่าทั่วไปหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยกินอันเนี้ย
ไม่เคยกินมาก่อน
แต่รู้แค่ว่าอีเมนูเนี้ย
อร่อย
ตอนเนี้ยที่กินอยู่
ที่ร้านเนี้ย
음, 음식은 괜찮 죠?
เด็ด
อร่อยเด็ดแต่ไม่รู้จะไปเทียบกับอะไร
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเทียบกับบ้านเรามันก็น่าจะเป็นขนมทองหยิบทองหยอด
อืม
ฝอยทองหรือว่าเป็นพวกลูกชุบอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มันเป็นแบบขนมโบราณ
ลูกชุบ ขนมชั้น
เออขนมชั้น
อะไรพวกนั้นอ่ะเนี่ย
เออดูดิต้องลองดีวะเรามาถึงแล้วอะ I wanna try one of them. Which one do you recommend?
Yeah. This is sweet.
This is sweet.
And this is a very typical.
Ah,
Well,
no
그쵸.
no okay
Happy wife happy life นะ
อันนี้คือที่พี่มาเรีย
อันนี้คือที่ต้องซื้อ
แนะนำว่าให้กิน อันนี้คือที่พี่จอนแนะนำ
อันเนี้ยเหมือน
อันนี้เหมือนขนมฟูไหม
เออ
สาลี่อ่ะ
สาลีสาลี่สาลี่
อันนี้เหมือนขนมสาลี่อ่ะ
กล่องละ
เท่าไหร่อ่ะสองพันห้า
กล่องละสองห้าหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
I got it, I got it.
อ๋อ thank you
เอาอีกแล้ว
จอนซื้อให้อีกแล้ว
ดีนะที่เราขโมยซื้อนั่นไปก่อนนะ
ขโมยจ่ายข้าวไปก่อนเมื่อกี้ไปกินข้าวอร่อยมากแต่ว่าต่อด้วยขนมหวาน
อืม
เอาสีอะไร
เออสักสีขาวก็ได้
หนูว่าหนูไม่ชอบอ่ะ หนูมีความรู้สึกว่าแน่นแน่ๆอ่ะต้องเป็นเหมือนแบบ เหมือนแป้งต๊อกอ่ะ
อืมอร่อย อร่อย
แม่หน้าตาโกหก
ไม่อร่อยจริง
หน้าตาโกหก
ไม่โกหกข้างในมันเป็นน้ำน้ำเว้ย
ฮะ
จริง เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป อร่อยข้างในน้ำอ่ะมันจะเค็มแต่เปลือกข้างนอกที่เป็นแป้งอ่ะมันจะหวานหวาน
อืม
มันเหนียวเหมือนกับโมจิแต่มันแข็งกว่าโมจิแล้วก็ ข้างในมันเค็ม
ไม่ชอบอ่ะขนลุกอ่ะ
เหรอ พี่ไงชอบนะ
หนูไม่ชอบ
ไม่เพราะมันไม่เหมือนขนมหวานมั้งพี่ไงเลยชอบ
อันนี้ดีกว่า
อันนั้นพี่ไงให้เด็ด
เอาหนูให้หน่อยนะเมื่อกี้คนละครึ่งกับหนูไหมกับคนละครึ่ง
เอาไปก่อนเลย
อืม
หน้าหนูเหลืองมาก
แป้งนุ่มกว่าอันเมื่อกี้ หวานกว่า
หนืดกว่า
ข้างในมีถั่วแดงใช่ไหมมันมีถั่วแดง
อืม
แล้วข้างนอกมันคืออะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย ขนลุกมากเลยอะ
อร่อยเหรอ
จริงเหรอ
อืม มันเหนียวหนืดเหมือนโมจิ
ขนมสาลี่
อืม พี่จอยเขาชอบ
พี่จอนบอกพี่จอนชอบ
แต่ไม่หวานเลย
โอ้โห แม่มันแข็งอยู่นะ มันไม่เหมือนขนมสาลี่บ้านเราละ นี่ อือหือ หนูชอบแน่นอนพี่ไก่
เอาอีกแล้ว
เฝื่อนแน่นอน
อืมไม่มีรสชาติ กลืนยากมาก อืม
หนูจำปุ๊บหนูรู้แล้วว่ามันเฟื่อน
ยังเคี้ยวอยู่เลยเนี่ย อืมลองดู
아니 얘네가 아까 갈 때 사간다고 그랬는데.
ไม่ไหว กลืนไม่ลง
John, why do you like this one? Why do you?
I, I like plain stuff, you know, they're very plain.
Oh, you like plain stuff.
Like
โอเค
Uh,
even bread, I don't like anything stuff in it.
Rainbow โอเค
okay.
I like plain
บุกจิ
taste.
And you don't really like the sweetness of,
I like sweetness too, but you know,
you like it plain?
yeah, plain.
สรุปว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ขนมสาลี่บ้านเรานะ
Uh-huh.
หนูบอกเลย คนละความรู้สึกเลย texture อันนี้มันจะแบบเปื่อนๆ แล้วมันจะแบบหยาบๆนิดนึงอะ
แต่เพราะว่าเขามองเราอยู่เราจะบอกว่า
ไม่ได้
ดอย
<laughs> โกหกรู้
เขายืนอยู่ข้างๆ
รู้ ก็บอกพี่จอนไปว่าไม่ชอบ
จอน ดอย
Toy?
ดอย you know what does ดอย mean?
No.
ดอย mean he doesn't like it, <laughs> but he's putting his thumbs up. <laughs> I don't like it.
Okay. Oh, you don't like it?
Because I don't know, I I know you know what
Oh, toy?
ดอย Pizza?
Korean Korean pancake.
Korean pancake.
เราลอง Korean pizza มาแล้ว Korean hot dog เราจะมาลอง
Korean pancake
Korean pancake
อืมตอนนี้ฝนตกหนักมากข้างนอกแต่เราสามารถเดินข้างในได้นะเพราะว่าข้างในเนี้ยคือมีหลังคาอย่างนี้ครับ เขามาสร้างไว้ประมาณสิบปีที่แล้วสมัยก่อนไม่มีหลังคาเราใช่ร้อนเลย
Made out of bean.
ดี
ดีน
ของหวานหรือของคาว
เฮ้ยอันนี้อร่อย ลูกชอบ ไข่เจียว
อืม อร่อย
อุ้ยอยากกินอยากได้ซอสพริกเลยอ่ะ
ถั่ว ถั่วหัวหอมแน่ๆ กินแล้วมันมันๆเว้ยเพราะมันถั่วถั่ว
เป็นถั่ว
อร่อย
แล้วก็คลุกไข่ทอดอ่ะ ไปไปไป โอเค
오케이. Mission clear.
Mission clear นี่แหละครับอะไรเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้นะ ขอปิดแค่นี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าวันนี้สนุกสนานกันมากๆเลยนะครับ กับการที่มาเกาหลีใต้เราก็มี นักแสดงสุดสวยนะครับ เอ่อพี่มาริยาคนนี้นะครับผมพาเรามาเที่ยวแล้วก็สามีของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จอนเดี๋ยวเรามาเกาหลีครั้งถัดไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะพาไปกินที่ไหนบ้าง เพราะอยากพาทุกคนมากินอะไรที่มันแบบที่มันไม่ได้หาได้ตามแบบทั่วไปอ่ะไม่ใช่แบบนักท่องเที่ยวมาแล้ว search อินเทอร์เน็ตแล้วก็แบบ นึกออกไหมอยากอยากหาอะไรให้ทุกคนกินแบบ ที่มัน local จริงๆอ่ะวันนี้ไปก่อนขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย